รู้ไหมว่าทำไมเชอร์ล็อกโฮมส์ถึงแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้หลักการง่ายๆ ที่เราทุกคนทำได้ วิธีสร้างความมั่นใจในตัวเองแบบง่ายๆ เริ่มต้นจากการรู้จักจุดแข็งของตัวเอง เหมือนโฮมส์ที่รู้ว่าเขาเก่งเรื่องไหน วิธีเพิ่มความมั่นใจในการทำงาน คือการเตรียมตัวให้ดี ศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วน ส่วนวิธีสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองในชีวิตประจำวัน ให้ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำสำเร็จ เทคนิคสร้างความมั่นใจสำหรับคนขี้อาย ก็คือการฝึกพูดกับตัวเองในกระจก ยืนตรง พูดชัดๆ เหมือนโฮมส์เวลาอธิบายการสืบสวน ความมั่นใจมันเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรง จำไว้ว่าคุณก็เป็นนักสืบในชีวิตตัวเอง ถ้าเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะหาทางแก้ปัญหาได้เสมอ